โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะมันก็อยู่ในเกม Call of Duty เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือ ตอนนี้มีปืนที่ได้แอบ buff มาแบบว่าโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะนั่นก็คือปืน แป๊บนึงนะ มันก็คือปืนฟารา83นั่นเองนะเป็นปืนของ Black Ops นะ มันถูก buff ในเมื่อตอนที่อัปเดตซีซั่นใหม่เข้ามานี่เองทำให้ปืนนี้คุมง่ายขึ้นนะคุณจะถ้าใครเคยเล่นเกมCall of Duty ตอนเมื่อก่อนซีซั่น3เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าปืนนี้เป็นปืนที่ขยะมากคือคุมโคตรยากแล้วแบบว่าดีซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาตัดออกไปแล้วเขา buff ให้มันนิ่งขึ้น แล้วก็ด้วยที่ความนิ่งของมันนะครับ มันเลยจะทำให้ปืนนี้เป็นปืนที่แรงด้วย ทั้งนิ่งทั้งแรงนะระยะผมแล้วผมใส่แบบว่าบวกระยะอะไรพวกนี้เข้าไป พอสมควรเลยนะ สุดยอดเซตนี้เน้นระยะกับเน้นกระสุนอย่างเดียวนะกระสุนที่ผมเอาเป็นอันท้ายสุดเลยนะ50 นัดแล้วก็ reload ไวเพราะปืนนี้ reload ช้า ปืนนี้เป็นปืนที่ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันมันบ้าบอคอแตกมากมัน reload มาแล้วมันกว่าจะยัดเข้าไปได้มันแบบ ยังไงอะพอ TAK แม่งแบบปุ๊บปั๊บอะแต่ปืนนี้แม่งแบบว่า <laughs> กว่าจะ reload เสร็จนะส่วนใส่พันท้ายนี้เข้าไปนะ เพิ่มอันนี้หรือว่าลองไปใช้อื่นดีกว่ามันมีอันที่เพิ่ม aim down sight ไหม ลองเอาดูผมลองใส่อันนี้ดูแล้วกันนะ โอเค ผมก็จะลองไปดูในเกมกันเลยนะ เมื่อกี้น้องตดเหรอเสียงดังปอดเลยอะ <laughs> ตดเหรอ ใจเย็น เชื่อตดแบบว่ามันแบบตื่นเต้นขนาดนั้นอะ ปอดเลยอะลั่นเข้าไวเลย ASMR
เหมือนตุน
น้องคลิปแรกของน้องก็คือการที่พี่ได้ยินเสียงตดน้องเลยมีคนอยู่แถว
เว้ย
นี่จะมาบอกอ้าวน้องกดฆ่าตัวตายทำไม เยี่ยม
มาเฉย
ตบมันปะแตะบ้าบ้าบ้าหลังพี่ อย่างไรก็ได้วะ
เปิดโปรแกรมอัดนี่คือจะอัดคลิปหรือว่าเปิดเฉย
อัด มีคนลงแถวพี่
คุยว่าพี่ต้องแบบพูดแบบความสดดีไงนี้ใช่ป่ะแต่นี่คือเงียบไงเออไม่ได้พูด
ไม่ก็อัดไปแล้วก็นั่น
อืม
ผมก็ได้ดูใน YouTube เองเลย
โอเค ผมจะไม่ถามนี่ละโอเคทำ YouTube อยู่เดี๋ยวอายไม่กล้าถาม เฮ้ย
โอ้พี่ถ้าใส่ stopping power เข้าไปมันจะดีขนาดไหนวะ
ดีดิขี้เป็นขี้เลย
แบบ สุดยอด
โอเคเห็นไหมตรงเนี้ยเห็นตรงเนี้ยฝีมือกู
ตรงไหน ในตรงไหนพี่
เต็มเลยครับตกมาข้างบน
อ๋อ ข้างบนน่ะเหรอพี่ไล่เอาไม้ที่
โอเคอาทิตย์ผมไม่กวนพี่แล้วอ่ะ
ไม้ทีควินไล่ตี โอ้บนนู้น หายไปไหนเร็ว ที่ถุงตั้งไว้เนี้ย
มันอยู่นี่
นี่เนี่ยมาร์กเลย
กอมันแตกกอมันแตก เฮ้ยมันใช้สตัน
แตกแต่ไม่ตาย
หนีก่อนหนีก่อน แม่งแม่นโคตรเลย
มันใช้ลูกซองมันใช้ลูกซอง
<coughs> อ่า <coughs>
โอ้โห
บอมหาอยู่
โคตรแรงเลยยิงรัวด้วยแรงด้วย อีกอย่างแม็กกระสุนก็บั๊กด้วย
อะไรอ่ะ
60นะ
เฮ้ย พ่อกำลังหาอยู่เปล่าพ่อ แอะ หลุด
อู้หู อ่า ไป slap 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 มัน ที่จะไปแปะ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 มัน
มีตัวหนึ่งเล่นในไอ้อะไรนะเซิร์ฟอะ
อ๋อ
สองตัว
เอาไงพี่ผมมีฟันนะ
เดี๋ยว เอาดิ
เอ้ยหลังตัวหนึ่งพี่
อะไรเลย
ตบมัน
แบบ
ผมยิงเกาะแตกตัวหนึ่งพี่มาโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะเอ็นเดียหมดเลย
หมด
กระบองโคตรโหดอะไอ้
หมด
กระบองกับเอ้ยพี่เล่นกระบองกับฟาราไง ฮะ เล่นกระบองกับฟารา ดาวไปดิผมไปโซ่อะมันฟูฟ้อง โหหน้าไม่ยิงเฉยเลย
อยู่ที่เอากระบองไล่ฆ่าคนตอนนี้21คิวแล้ว
พี่เอาเลยเอากระบองมาเล่นฟาดเขาอะแล้วแม่งแบบมันยิงสวนไม่ได้เลยอะพี่มัน damage มันก็ไอแรงอยู่นะแต่แบบมันประเด็นคือมัน stun อะ
คือแบบใส่ ขนาดอันเนี้ยนะไซคอบวกออโต้บวก อะคิมโบไม่ทันอ่ะบางที โดนเลยวะ
damage ยังจัดกูบอกเลย โอ้ยมันจะเกิดปลากี่ตัวเนี่ย วู้ ตก frame rate ก็หล่น ไว้ ไปบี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 ไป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  โอ้พี่เอามันดีดิกูเยอะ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 โอ้โหชีวิต มึงเล่นสปาวอย่างนี้เลยเหรอ ยอด damage อย่างรุนแรง โอ้ยยะ60 นัด แดง เนาะ headshot ไป อุ้ย อ่า ตัวแตก โอ้ my god นี่ไงเอฟแนบเนียน ตายตรงซอกหินไปเลย แบบนี้ ยอด ว้าว นี่ไง โอ้ โห อุ้ย เฮ้ย นี่ครับความชั่ว ของผมมันมีอยู่ในภาพนี้นะ เฮ้ย มันจะมักง่าย RPG ป่ะเนี่ย ก็แตกไปดิ ก็มักง่ายอย่างเงี้ย ปืนนี้เรายิงเข้าหัวมันสะใจจริงเลย คนเยอะมันเลยกระตุกนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้เยอะอยู่น่าจะเป็น 10 ถึง 20 คนเลย โอ้ นี่ไง เอ้ยตัวไหนเร็วกว่าตัวไหนเร็วกว่าเพื่อน ตัวไหนเร็วกว่ากัน ผมยัง ผมยังหลักการอ่ะ มีคนอยู่นะ ในบ้าน เอาเนี่ยอยู่นี่เหรอเนี่ย วางใจไม่ได้เลย อุ้ย โอ้ นี่60 นัดไงยิงไป28ตัว สุดๆแล้วตัวนี้ ถือว่าดี